นี่มาไหว้ มาไหว้พระ พระยาครุฑ พระพุทธ พระพุทธรูปที่วัดหายโสกจ้าวันนี้ ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหงหายเคราะห์หายโศกหายเข็ญ นี่สัญลักษณ์ พญาครุฑพี่น้องอันนั้น ใดก็ได้ วัดวัดหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง มาไหว้ ไหว้แก่นั่นแล้วก็มาไหว้แก่นี่จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็ไหว้ไปทุกๆแก่ล่ะพี่น้อง มาพี่น้องไปไหว้พระนำกันพี่น้อง ไหว้พญาครุฑพี่น้อง